ถ้าเราขาดฮอร์โมนเพศหญิงจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างคะ
อย่างแรกเลยค่ะ ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ เพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนเนี่ยดูแลทั้งเรื่องรังไข่แล้วก็มดลูก อย่างที่สองเลยค่ะ จะมีอาการร้อนวูบวาบเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เพราะว่าเอสโตรเจนเนี่ยเขามีหน้าที่ในการช่วยควบคุม ศูนย์การรับรู้เกี่ยวกับอุณหภูมิของร่างกาย ถ้าขาดไปเนี่ยก็จะเกิดภาวะร้อนวูบวาบหรือว่า hot flash ในคนที่เป็นวัยทองนั่นเอง อย่างที่สามค่ะ จะเริ่มมีอาการอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่าย เพราะเอสโตรเจนเนี่ยเขาดูแลในเรื่องของสมอง และก็ระบบประสาทได้ด้วย อย่างที่สี่เลยค่ะก็จะเริ่มรู้สึกว่าผิวเราเริ่มแห้งเหี่ยวแพ้ง่าย แล้วก็รู้สึกคันยุบยุบยิบยิบเหมือนมีแมลงไต่ เพราะว่าเอสโตรเจนเนี่ยเขาช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน ให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นแล้วก็ยืดหยุ่นได้อีกด้วย อย่างที่ห้าเลยนะคะ เริ่มมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะกระดูกพรุน เพราะว่าเอสโตรเจนเนี่ยเขาส่งเสริมการสร้าง แล้วก็ลดการสลายของมวลกระดูก อย่างสุดท้ายเลยค่ะ เราจะเริ่มมีภาวะไขมันในเลือดสูงได้ด้วย เพราะว่าเอสโตรเจนเนี่ยเขาส่งเสริมการสร้างไขมันดีหรือว่า เอช ดี แอล แล้วก็ลดการสร้างไขมันเลวหรือว่า แอล ดี แอล ถ้าเราขาดไปเนี่ยมีความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อีกด้วยค่ะ
งั้นถ้าอยากให้ฮอร์โมนสมดุลต้องทำยังไงดีคะ
ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงความเครียด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ อาหารสำคัญมากๆเลย แนะนำเลือกอาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจนค่ะ เป็นเอสโตรเจนที่มาจากธรรมชาติ ซึ่งเขามีสูตรโครงสร้างแล้วก็การออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงที่เรามีในร่างกาย เน้นพวกถั่วเหลืองนะคะ เพราะว่ามีสารที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวน อันนี้แหละค่ะ มีงานวิจัยรับรองแล้วว่าสามารถช่วยลดภาวะวัยทอง โดยเฉพาะในคนที่หมดประจำเดือนไปแล้วด้วยค่ะ
แล้วมีอาหารเสริมแนะนำไหมคะ
นี่เลยดีเน่ฟลาโวพลัสสารสกัดธรรมชาติ หก ชนิด โดยมีสารสกัดจากถั่วเหลืองค่ะ อันนี้นำเข้าจากสเปนเลยนะคะ เป็นแบรนด์ลิขสิทธิ์ ซึ่งมั่นใจได้เลยถึงประสิทธิภาพและก็ความปลอดภัย อีกอย่างหนึ่งค่ะ มีสารสกัดอื่นๆ รวมด้วยทั้งโสมตังกุยนะคะ แปะก๊วย งาดำ รวมไปถึงอินูลินพรีไบโอติก แล้วก็มีแครนเบอรี่ด้วยค่ะ ทานเพียงแค่วันละหนึ่งแคปซูลนะคะ หลังอาหารมื้อที่สะดวกได้เลย ถ้าอยากจะดูรีวิวนะคะ ว่าทานแล้วเป็นยังไงบ้างก็สามารถกดดูที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยค่ะ